สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เสียงอาจจะหนวกหูหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมยืนอยู่ที่หน้านิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ในเวียดนามครับ อยู่ที่จังหวัดดองใน แล้วก็ ตรงนี้ครับเป็นทางเข้าของนิคม เมื่อประมาณเกือบ 20 ปีที่แล้วนะครับ ผมมาเวียดนามครั้งแรก ผมก็ตัดสินใจนะครับ ที่จะมาลงทุนในเวียดนาม เพราะเห็น เงื่อนไข เห็นสิ่งที่เวียดนามมีนะครับว่าต่อไปเวียดนามผมเชื่อว่าจะเป็นนักแข่งผู้แข่งแล้วก็คู่แข่งที่สำคัญของประเทศไทย หลังจากเวียดนามเปิดประเทศมาถึงวันนี้ ปรากฏว่ามีเงินลงทุนจากต่างประเทศนะครับที่ลงทุนในเวียดนามทั้งหมดกว่า6ล้านล้านบาทเลยทีเดียวและไอ้6ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับจะสามารถสร้างเป็น ออกดอกออกผลออกมาหรือเรียกว่าที่ผลิตภัณฑ์มวลรวมนั้นในอนาคตอีกเท่าไหร่แล้วทุกปีเวียดนามจะมีเงินจากต่างประเทศมาลงทุนเพิ่มอีกเท่าไหร่แล้วก็สิ่งที่เป็นผู้ที่ทำให้เกิดการลงทุนมากมายขนาดนี้ก็คือนิคมอุตสาหกรรมครับ นิคมอุตสาหกรรมตอนนี้ในเวียดนามมีทั้งหมด 200-300 แห่งเลยทีเดียว แต่นิคมอุตสาหกรรมที่ถือว่าเป็นขนาดใหญ่ที่สุดของเวียดนามนั้นมีพื้นที่อยู่ประมาณสัก 6,000 ไร่ครับ อมตะเองนี้วันนี้ใหญ่ประมาณอันดับ2นะครับก็ประมาณสัก 5,000 กว่าไร่ อมตะวันนี้อยู่ในจังหวัดที่ถือว่ามีการลงทุนเป็นอันดับ4ของประเทศนี้นะครับ จังหวัดดองในนั้นมีเงินลงทุนปัจจุบันนี้ประมาณสัก 400,000 ล้านครับและ 400,000 ล้านนั้นประมาณเกือบ 80,000 ล้านบาทนั้นลงทุนอยู่ในอมตะครับถือว่าเป็นนิคมที่ใหญ่แล้วก็มีผลงานมากที่สุดในเรื่องการสร้าง เศรษฐกิจของเวียดนามนะครับ เพราะว่าอมตะนั้นเลือกโรงงานใหญ่ๆมากมายนะครับมาจากต่างประเทศประมาณสัก15ประเทศครับแล้วแต่ละอุตสาหกรรมที่อยู่ในอมตะก็ล้วนแต่เป็นอุตสาหกรรมที่ส่งเสริมการผลิตแล้วก็ส่งออกของเวียดนามทั้งสิ้นนั่นก็คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในภูมิภาคนี้นั่นก็คือสิ่งที่เวียดนามกำลังเติบโตแล้วเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับว่าในขณะที่เวียดนามมีเงินลงทุนจากต่างประเทศถึง6ล้านล้านบาท และจะกลายเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั้น สิ่งที่จะขยายตัวอย่างมากนะครับของเวียดนามก็คือว่าเข้าไปลงทุนในภูมิภาคนี้ นั่นก็คือสิ่งที่เราวันนี้ต้องมามองตัวเราเองนะครับว่าเราจะต้องปรับปรุงตัวอย่างไง เรามัวแต่ทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องสีเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้สร้างประโยชน์อะไร นั่นก็คือมองโลกแบบวิกรม ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการของเราครับ สวัสดีครับ